สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG นะครับผมและแน่นอนเหมือนเดิมผมมาทำ achievement ครับแล้วก็เป็นการสุ่มโซโล่ทีมด้วยนะครับซึ่งถ้าเหมือนเดิมครับไม่มีหน้าไม้ก็เล่นแบบปกติครับหวังที่หนึ่งซึ่งแม่งก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฝีมือโคตรกากนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
A few minutes later.
วันนี้ไม่มีท่าเต้นนะครับเนื่องจากว่ารีบครับรีบนะแถมเสียงรบกวนเยอะนะครับก็เลยไม่สามารถอัดช่วงนั้นได้นะครับก็เลยขอตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันเนาะตอนนี้ครับเพื่อน mark จุดแล้วครับเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ก็มักจะชอบลงกันซึ่งอาจจะจบเร็วกว่าที่คิดและเป็นด่านที่เราได้เนี่ยด่านที่มีหน้าไม้ครับซึ่งแม่งไม่เคยเจอไอตอนคิดจะเล่นนี่แม่งเจอตลอดไอ้คิดจะไม่เล่นเนี่ยแม่งเจอตลอดไอตอนที่คิดจะเล่นเนี่ยไม่เคยเจอเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อลงไปแบบไม่มีโก้ครับจะมีสกิตี้กันเชียวเราจะได้อยู่นานแค่ไหนกันเชียว <laughs> เหมือนรู้ชะตากรรมแล้วเบอร์หนึ่งไปลงไหนวะนะโอ้ยเบอร์หนึ่งสุดจริงโอ้โหแต่โพชินกิก็น่ากลัวแต่เบอร์หนึ่งก็มั่นใจในฝีมือเขานะครับถึงขั้นไปลงคนเดียวเลยแถมเป็นที่ที่เดือดด้วยและแน่นอนครับตรงที่พวกเราอยู่เนี่ยไม่มีใครลงเลยถือเป็นโชคดีครับถือเป็นโชคดีถือเป็นโชคดีนะเฮ้ยเฮ้ยมีคนนี่หว่าแต่มันไม่ได้ลงตรงนี้ไปลงตรงอื่นตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอหน้าไม้เลยครับฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เจอหน้าไม้เลยและที่สำคัญกว่าครับหน้าไม้ไม่สำคัญแล้วผมได้ปืนโปรดผมแล้วเพราะงั้นหน้าไม้ก็อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่
Hello.
เอ่อพอผมพูดจบผมก็เจอหน้าไม้เลยครับทุกคนเหลือจะเชื่อว่ะเอาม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 าไหนๆก็ได้หน้าไม้แล้วครับใช้เลยก็เสียดายปืนโปรดอยู่หรอกครับแต่ว่า quest ของเราคืออะไร achievement ของเราคืออะไรหน้าไม้ไงครับนะก็เสียดายอยู่หรอกครับ เอส แอล อาร์ ปืนโปรดผมเลยแต่ผมต้องการใช้หน้าไม้เพื่อเก็บ achievement เพราะงั้นนั่นแหละครับได้เจอสักทีหน้าไม้ที่รักแต่จะได้ใช้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
Five minutes later.
เฮ้ยนั่นคนนี่นั่นคนนั่นคนโอ้ยถ้ามี เอส แอล อาร์ นามเงยสวยงามนะครับแต่ว่าเราต้องทิ้ง เอส แอล อาร์ เอ้ยคนใช้คานั่นไงอุ้ยไม่ถึงว่าผมใช้หน้าไม้ไม่เป็นอะดิไกลไปต้องอยู่ใกล้ครับไกลไปต้องเข้าใกล้ๆอะครับไม่งั้นไม่ได้มีอยู่สองตัวผมจะเลือกตัวไหนก็ได้ซึ่งผมขอเลือกตัวที่ใกล้มาเฮ้ยิงมาเฮ้ยิงไม่โดนหรอกเวลาเก็บ achievement แล้วเอ้ยถึง achievement จะไม่ผ่านก็ตามอุ้ย ไม่ถึงว่ะ ผมยังกะระยะไม่ถูกเลย เฮ้ยโดนด้วย <laughs> ว้า ดูดิว่า achievement จะขึ้นหรือเปล่าเพราะมันมันบอกให้เก็บสักสิบตัวมั้งโอเคได้คุณผมได้ไอ้นี่ละ ได้ควรเสียไอ้คุณหก ได้คุณหกแล้วเพราะงั้นผมก็ไม่ต้องกลัวอะไรละแต่แป๊บนึงนะขออนุญาต ไปดูก่อนว่า achievement ขึ้นเปล่า
A few minutes later.
มันดูได้นะแต่ว่ามันต้องรอให้จบเกมก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับต้องรอดูจบเกมก่อนต้องรอจบเกมก่อนมันอาจจะขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อนคงด่าผมแหละผมว่านะใครสั่งใครสอนมึงเล่นหน้าไม้วะเพื่อนคงด่าผมมาเชื่อผมดิ แม่งเล่นหน้าไม้อยู่คนเดียวนะ ของดีๆมีไม่ใช้ใช้หน้าไม้นะเพื่อนคงว่าผมอะ ดีแล้วมันมายิงผมทิ้งนะ ดีนะมันไม่ยิงผมทิ้ง ยิงผมทิ้งไอ้ชิบหายแล้วนะ แม่งก็เสียดายเอสวายอยู่หรอกเพื่อนเอ้ยแต่มันจำเป็นว่ะเพื่อนมันจำเป็นว่ะอย่างแรกคือเพื่อ Content นะอย่างที่สองคือเพื่อ achievement โอเค เพื่อเทนเทนเมนเมนนะ <laughs> อุ้ยสกาก็มีเอ้ยไม่ใช่ เอส เค เอส ก็มีสกาเฉยเลยกู ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการก็คือลูกหน้าไม้นะครับ แต่ประเด็นคือเบอร์หนึ่งอ่ะยังไม่ตายอีกเหรอวะเดี๋ยวจะเชื่อนะ รอดโอ้โหมึงยังจะฟาร์มอีกเหรอเนี่ยไอ้นี่หิวของเกินเพื่อนรู้เลยว่าตรงนั้นของดีแต่เพื่อนก็ไม่ควรจะหิวนะเพื่อนนะมันไม่ควรจะหิวนะเพื่อนนะ เดี๋ยวได้ตายมานะมารวมกลุ่มกันให้ครบสี่คนได้ไหมขอร้องล่ะนี่ถ้าที่หนึ่งด้วยหน้าไม้นี่โอ้โหเหลือจะเชื่อนะแต่แม่งเป็นไปไม่ได้ โอ้โหเจอ เอส แอล อาร์ ลูกรักอีกแล้วแม่งขยันเจอเหลือเกิน ที่อยากได้แม่งไม่โผล่มานะ เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้คือเรามีเคสแล้วนะคือเราต้องไม่นึกถึงมันเว้ยเราถึงจะเจอเว้ยซึ่งก็คือเราต้องไม่นึกถึงลูกของหน้าไม้เราจะได้เจอนะครับเอ้ยเจอคนเว้ย อ่ะไม่โดน โอ้โหเสียดายอ่ะเพื่อนเอ้ยโดนนี่หว่าแต่ว่าไม่ได้ฆ่า โดนแค่ขาว่ะไม่ใช่โดนตัวว่ะไม่ใช่โดนเออถ้าต้องถ้าโดนตัวตาย ถ้าโดนขาไม่ตาย อันนี้คือหน้าไม้นะโดนตัวตายโดนขาไม่ตายเมื่อกี้มันขึ้นสนับสนุนแสดงว่าเมื่อกี้ผมยิงโดนนะผมมีคนยิงอยู่ใกล้ๆเราเลยเฮ้ยรถมารถมา มีรถมานะมีรถมานะมีรถมานะเพื่อนนะ เห็นรถเปล่าเห็นรถเปล่าเพื่อนเห็นรถเปล่า เห็นรถเปล่า เออไม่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 ปีนไม่ปีนไม่ปีน มีรถมานะเมื่อกี้ ปืนดีๆมีให้ใช้ไม่ใช้นะเพื่อนคงด่ากูแหละ <laughs> เพื่อนคงด่าผมแหละตอนเนี้ย ปืนดีมีไม่ใช้เอ้ยเจอคนละ สองคนด้วยอ่ะ เจอสองคนเลย เจอสองคนเลยน่ะ เฮ้ยรถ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 เพื่อนเบอร์สี่ รถมันจะพังนะแสดงว่ามึงมึงผ่านสมรภูมิมาเยอะสินะ ตรงนู้นก็มี นู่นไปนู่นแล้วเพื่อนไม่ต้องไปใส่ใจเอ้ย จอดนี่ว่า จอดนี่ว่าจอดนี่ว่าเพื่อนมันจอดเพื่อน ซ้ายก็มีขวาก็มีหน้าก็มีโอ้โหตายแล้ว เพื่อนไม่น่าไปยิงทักทายมันเลยเพื่อน เราก็ไม่มีปืนยิงไกลๆซะด้วยสิ บรรลัยแล้วชีวิต หน้าไม้มันก็ย้อยด้วยเพื่อนนี่มึงไม่เอะใจเลยเหรอว่ากูใช้ปืนอะไรเนี่ย คนเพื่อนคนโอ้แม่งรอบทิศเลยอ่ะ ขอหน่อยเหอะ ขอสักนัดหน่อยเหอะ อุ้ยไม่โดน เสียวซ้ายมากเลยอ่ะ มีคนชุบอุ้ยมีคนนั่นไงกูว่าแล้วเสียวซ้ายจริงด้วย นั่นไงซ้ายมาจริงด้วยบนบ้าน อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนเจ็บเจ็บ นี่เจ็บเจ็บ มันจะมาแอบต้นเดียวทำพลื้อ โอเคยิงโดนนัดหนึ่ง คนสองคนอยู่ตรงนู้น ใครสั่งใครสอนมาแอบต้นเดียวกันวะมาแล้วเพื่อน ไง มาแล้วเพื่อน เข้าวงดีไหมเพื่อน มันชาร์จผมแล้วนะเพื่อนนะ ปล่อยเพื่อนเข้าวงไปกูไม่รู้ แอบเนียนไว้ก่อน โอเค กูเหลือเราสองคนแล้วกูมีปืนอะไรด้วยเพื่อนมึงดูกูด้วย <laughs> เหลือกูอยู่คนเดียวเนี่ยมึงเห็นดูไหมว่ากูถือปืนอะไรอยู่เพื่อน คิดถูกแล้วเหรอโอเค เจอเจอ เจอเจอเจอ เนียนไว้ มันเจ็บมันเจ็บเราเองก็เจ็บเจ็บคู่ ยังไงเราก็ตายเพื่อน อย่าหวังเยอะกับเรา มีสองคน ฮึบใช้โอกาสนี้เข้าวง วงแรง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  โอ้โหตายแน่เลยแม่งหลังจากนี้เป็นที่โล่ง ตายสถานเดียวพูดเลยโอ้โหโดนยิงซ้ายอีก โดนซ้ายยิงมาอีก เรามาดูเพื่อนกันว่าเพื่อนจะ เอ้ยอ้าวเข้าหัวเรียบร้อย อ้าวไม่โดน เออคนละนัด อีกตัวเดียวเพื่อนถ้าค่ายตัวนี้ได้สบายเลยเพื่อน เหลือมันแค่มันตัวเดียวเพื่อน เหลือแค่มันตัวเดียวเพื่อนแก้แค้นได้หน่อย นายคือความหวังสุดท้ายของพวกเรา เหลือสิบสองคนเพื่อน ป่าไม่ถึงซะด้วย ซ้ายก็มีนะเพื่อนนะ ซ้ายซ้ายก็มีหลังก็มี เอาแล้วเอาแล้วตึงแล้ว เอ้ยเข้าหัวเรียบร้อยตายหมด เดี๋ยวด้านหลัง ระวังหลังด้วยเพื่อน ซ้ายอ่ะซ้ายหลังอ่ะอ่ะเสียงไอ เอ็ม สองสี่อ่ะ เอาแล้วเกมตึงเกมตึงเอาแล้วเพื่อนเกมตึง กดดันนะดิอยู่คนเดียวอ่ะกดดันนะดิ <laughs> ก็บอกแล้วว่าระวังหลังเออ เอ็ม สองสี่ โอ้โหเสียงดังขนาดนั้นก็ถือว่า mission complete แล้วกันเนาะถึงแม้ว่า achievement จะไม่ผ่านก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีอ่าได้ถือว่าท้าทายตัวเองดี <laughs> ไม่ไม่ควรหยิบมาด้วยซ้ำหน้าไม้อะ <laughs> ขอดูดิเวลเพิ่มมาโอ้ยเวลเพิ่มด้วยโอ้โหเพิ่มมาสี่พัน <laughs> เหลือโอ้โหความเสียหายหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่โอ้เอาเรื่องนะความเสียหายเยอะขนาดนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะฆ่าตั้งหนึ่งตัวเนี่ยเอาเรื่องนะ แถม achievement ขึ้นด้วยครับเป็นหนึ่งทับสิบตัวแล้วครับซึ่งแน่นอนคลิปนี้มันสั้นไปนะครับนะถ้าตัดออกมาเนี่ยสั้นไปอีกตาหนึ่งแล้วกัน และคราวนี้ผมมีท่าเต้นให้ทุกคนนะครับ เป็นไงท่าเต้นเมื่อกี้เป็นท่าเต้นฟรีๆนะครับผมก็เอ้ยไม่เชิงฟรีหรอกนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นท่าเต้นที่โอเคอยู่นะแต่ที่สำคัญเลยคือผมกดสี่ทำไมได้สามคนแต่โชคดีครับที่สองคนนี้เขา แคนเดียวกันนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เราจะให้เขาแบกนะครับเนื่องจากว่าเขาแคนเดียวกันนะเวลเท่าไหร่เวลสามร้อย สี่ร้อยอุ้ยน่าจะเก่งนะครับแต่ว่าเขาน่าจะทิ้งเราแล้วแหละเพราะงั้นไม่ต้องห่วงครับ ลุยไปเลยแบบไม่มีโก้แน่นอนนะครับมาสามคนกลัวอะไร แถมเรามีคนช่วยคนแบกแค่อย่าตายก่อนผมก็พอขอแค่นั้นนะแถม map นี้จบเร็วด้วยครับเป็นแบบที่อีก map หนึ่งที่ถือว่าเล็กเอาเรื่องเลย ไม่มีคนลงครับไม่มีคนลงกับเราถือเป็นเลิกงามยามดีแล้วกันที่ไม่มีคนลงกับเราเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากอ้าวแล้วทำไมกูมาลงหลังคาที่แน่คือผมเปิดมาผมได้ เอ็ม สองสี่ เนี่ยถือว่าเป็นเลิกงามยามดีอุ้ยหนึ่งในปืนโปรด เอส แอล อาร์ แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมอยากเล่นในนี้แทน เอ็ม สองสี่ นะครับเพราะ เอ็ม สองสี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่ผมถือว่าเป็นปืนโปรดเหมือนกัน นะก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมถืออคติว่าเจอปืนไหนก่อนก็เอาปืนนั้นนะครับสำหรับปืนโปรดสองปืนนี้นะ ตอนนี้ขาดอย่างเดียวครับคือ scope นะ scope กับพานท้ายแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับเอาไว้คือขาดแม่งทุกอย่างนั่นแหละขาดแม้กระทั่งคนยืนเคียงข้างนะครับและข้างเคียงทุย เฮ้ยเฉินหลงมะเนี่ยหน้ามันเฉินหลงเลย เฉินหลงปะ เรื่องอะไรวะหนังเกาหลี เนี่ยนี่ก็หนังเกาหลีเรื่องอะไรไม่รู้แต่ที่เรารู้คือเพื่อนทิ้งผมตามคาดเลยครับตามคาดเลยนะ <laughs> ตามคาดเป๊ะๆนะครับเพื่อนทิ้งผมตามคาดเลยเขามาด้วยกันไงเขาต้องทิ้งเราอยู่แล้วเวลาเราเจอแคนนะแล้วเขากดมาสองนะเขามักจะทิ้งคนอื่นเสมอนะครับเวลากดเจอแคนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า เขาไปเอา airdrop ตรงนู้นนะ ผมเกรงว่าเขาไม่น่าจะกลับมาหาผมแล้วล่ะทรงเนี้ย ผมน่าจะได้เล่นคนเดียวแล้วล่ะผมไม่ได้คิดจะไปเก็บ airdrop เลยครับไม่สนใจด้วยซ้ำอยากจะเก็บอยู่หรอกแต่เอาไปแจกเขาอะดิ <laughs> เอาไปแจกศัตรูอะดิผมจะพยายามไปใกล้ๆเพื่อนนะครับแต่เพื่อนอย่าตายนะเพื่อนนะโอ้โหเรียบร้อย อย่าตายนะเพื่อนนะ ขอร้องละเพื่อนขอให้ผมไปถึงก่อนเราค่อยตายด้วยกันสามคน <laughs> แล้วเราค่อยตายด้วยกันสามคน ไม่โดนวะ โอ้โอ้เกือบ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 เอาชีวิตมาทิ้ง เกือบเอาชีวิตมาทิ้งนี่เป็นไงหลบได้ ด้วยความสัตย์จริง นี่นี่นี่หลบได้ด้วยความสัตย์จริง เราขอสโคปสักอันหนึ่งอ่ะเพื่อนได้ปะคนเก็บไปแล้วเพื่อนเอา AWM ไหมเพื่อน ไม่สนใจเหรอโอเคงั้นขอแล้วกันนะเฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้เพื่อนมีคนอยู่แถวนี้เพื่อน เพื่อนมีคนอยู่แถวนี้เพื่อน ไม่โดนเพื่อน มีคนอยู่ซ้ายนะเพื่อนนะโอ้ยดึงขา เฮ้ย หลังเข้า พยายามเลี่ยงตรงนี้ดีกว่า ดีท่าไม่ดี เพื่อนช้าเลยเหรอ จะเอา AWM ไปแจกให้เขาไหมเนี่ย เพื่อนระวังระเบิด อู้อู้อู้เฉียดเฉียดเฉียด สวย อุ้ยโดนด้วยผมปาระเบิดโดนด้วย มีคนกำลังมา โอ้โห AWM ที่ได้มาไม่ได้ใช้ ว่าแล้วว่าเอาไปของไปแจกเขาจริงด้วย <laughs> เป็นการคาดเดาสถานการณ์ที่ถูกต้อง เรามีหาที่สังเกตจริงด้วยครับแถมขั้นสูงซะด้วยมองเห็นอนาคตเลยเชียว โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมกันถึงจุดๆนี้นะครับผมถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมบ๊ายบาย โอ้โหสภาพถือ AWM ได้แค่ศูนย์ damage โอ้โหค่าก็ได้ศูนย์ เอ็กซ์ พี ก็ไม่ขึ้น เอ็ม สองสี่ ก็เหมือนกันโอ้สภาพ เฮ้ย